ทุกคนครับ เคยเจอนักปั่นไหมครับ ในทุกๆความสัมพันธ์ของชีวิตนะครับ ส่วนใหญ่ที่พังทลายลงเพราะตัวปั่น ตัวปั่น คือคนที่ไม่ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงเลย แต่ ชอบพูด มาพูดให้คนอื่นเขาฟัง พูด เพราะว่าหวังดี ฉันหวังดีกับเธอนะ ฉันเลยพูด อยากรู้ก็เลยถาม มีอะไรหรือเปล่า คือ ไม่สนใจเรื่องตัวเอง แต่ชอบไปสนใจเรื่องชาวบ้าน แล้วก็คิดเองเออเอง ประมวลผลเอง แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดน่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นความจริง แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปเล่า แล้วก็ทำลายความสัมพันธ์ลง ครอบครัวต้องแตกแยก เพราะคนเหล่านี้ คนที่เป็นผัวเป็นเมียกันเป็นแฟนกัน พังเพราะคำพูดของคนอื่น พี่น้องทะเลาะกันบ้านแตก เพราะว่ามันมีคนมาปั่นให้เกิดความไม่ไว้ใจกัน ไอ้ตัวปั่นเนี่ย มันไม่เคยรับผิดชอบอะไรนะ ชีวิตมันเนี่ยนะ คิดแต่จะพูด พูดอย่างเดียว แล้วไม่รับผิดชอบคำพูดของตัวเอง พูดด้วยความหวังดี หวังดีกี่โมง ก็แค่อยากรู้ มึงจะรู้ไปทำไม หยอกหยอกแค่แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นก็พูดไปอะไรเงี้ยก็พูดไปอย่างนั้นแหละพูดไปเรื่อยพูดเล่นเล่นเล่นบ้านมึงดิ มึงเล่นน่ะ แต่คนอื่นเขาตลกกับมึงด้วยไหม ชีวิตคนที่เขาสร้างกันมาด้วยความรักความห่วงใยความสัมพันธ์ที่เขาสร้างกันมาดีๆอ่ะ มันต้องมาพังเพราะลมปากของคุณน่ะ มันใช่เรื่องเล่นไหมวะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวนะ พี่น้องทีมงาน คนที่ทำงานด้วยกันแตกกันออกเป็นสองกลุ่ม แล้วมันมีอย่างเงี้ยอยู่ทุกที่ไอ้ตัวปั่นน่ะ ซึ่งมึงไม่เคยรู้ตัวเลยเว้ย เวลาไปคุยด้วยสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรวะ ฉันไม่ผิด ผิดกี่โมง ฉันไม่ได้เป็นคนผิดนะ ฉันก็แค่พูด ผมจะบอกเลยนะ เตือนสติคนที่เจอเหตุการณ์นี้อยู่ เราสร้างความสัมพันธ์มา ด้วยความรักความห่วงใย เราแสดงออก อย่างชัดเจน คุณเชื่อการแสดงออกอย่างชัดเจน หรือคุณเชื่อลมปากของคนที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องนั้นเลย แยกแยะนะ ฟังช้า คิดก่อน แล้วค่อยเชื่อ มันต้องเป็นแบบนี้ แต่โดยส่วนใหญ่ชีวิตอ่ะ มันพัง เพราะไอ้คนเหล่านี้มาปั่น ว่าเขาเนี่ยเขาบอกมึงแบบนี้ เป็นอย่างนี้เขาทำกับมึงอย่างนี้ เสร็จปั๊บ ก็เอาเรื่องของฝั่งเนี้ยไปบอกอีกฝั่งหนึ่งว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่เขาเป็นแบบนี้ คนที่ไม่ได้คุยกันน่ะเขาก็เข้าใจผิด แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่คนใกล้ตัวกันน่ะบางทีมันคุยกันยาก เพราะว่า มันรู้สึก ตะขิดตะขวงใจอึดอัดใจแล้วก็ไม่กล้าพูด สุดท้าย เราไปพูดผ่านปากคนอื่น ซึ่งปากของเขาอ่ะมันผสมผสานกันไปเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับ คนที่ทำนะ ผมบอกไว้เลยนะ มึงรอกรรมตามสนองมึงได้เลย ไอ้พวกชอบปั่นน่ะ มึงมั่นใจมากใช่ไหมว่ามึงไม่ผิดอ่ะ มึงเตรียมตัวได้เลย ชีวิตมึงอ่ะ พังทลายแน่ๆ จากบาปกรรมที่มึงทำเอาไว้อ่ะ กูบอกได้เลย กรรมมันเที่ยงตรงเสมอ มึงทำอะไรไว้ มันวิ่งกลับเข้าตัวมึง ตอนเนี้ย มึงกลับตัวยังทันนะเว้ย ยังกลับตัวทัน เพราะอะไรรู้ไหม คนเขารู้ว่ามึงอะเป็นคนยังไง ใครที่เจอเหตุการณ์นี้อยู่ผมบอกวิธี ถ้ามีคนเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้คุณฟัง รู้ไว้เลยว่า คนคนนี้ก็จะเอาเรื่องของคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังเช่นเดียวกัน วิธีการดูง่ายมาก เพราะฉะนั้นใครที่ทำอยู่นะ เลิกซะก่อนที่บาปกรรมมันจะตามสนอง ส่วนใครที่เจออยู่เป็นกำลังใจให้ และก็ต้องบอกกันไปเลยว่า พิสูจน์สิ่งดีๆ ด้วยการกระทำไม่ใช่ลมปากของคนอื่น และคนที่ฟัง คนที่โง่ฟังหรือเชื่อ ตั้งสตินะ มึงตั้งสตินะ เพราะว่าคนฟังคนแรกและเชื่อเนี่ย เป็นคนที่เปิดประตูบานแรกให้คนเขาเข้ามาทำร้าย ถ้าความสัมพันธ์ของเราดี เราเชื่อใจคนที่เรารักอยู่แล้ว การกระทำมันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเชื่อใคร เพราะการกระทำมันฟ้องอยู่แล้ว การกระทำมันดังกว่าคำพูดเสมอ อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ของคุณต้องพังทลายลง เพราะตัวปั่นเลยครับ